สวัสดีครับทุกคนในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนการลงและติดตั้ง Python ด้วย Anaconda และตัว PyCharm IDE นะครับ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มกันผมขอมาอธิบายเกี่ยวให้ฟังเกี่ยวกับเจ้าตัว Anaconda ก่อนนะครับว่ามันคืออะไรแล้วทำไมผมถึงเลือกใช้มันในการสอนครั้งนี้ เพราะว่าปกติแล้วถ้าใครเคยเขียนหรือว่าเคยเล่นกับ Python มาก่อนนะครับ เราจะสามารถลงเจ้าตัว Python นี้ได้ในเว็บของมันเลยก็คือเว็บ python dot org นะครับหรือไม่แน่บางคนก็อาจจะลงในเอ่อ Windows Microsoft Store นะครับแต่ว่าในที่นี้ก็ผมจะใช้เป็นเจ้าตัว Anaconda แทนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าสั้นๆให้ฟังว่าทำไมถึงใช้เป็น Anaconda นะครับ ก็ ถ้า ใครที่เคยเขียนนะครับ หรือลงแพ็กเกจของ Python มาก่อนเนี่ย ก็อาจจะคุ้นเคยกับคำว่า pip นะครับ หรือว่า pip ที่เรียกเต็มๆว่า Package Installer for Python นะครับ สำหรับใครที่งงหรือไม่รู้จักว่า pip คืออะไร ก็เป็นคือเป็นมือใหม่เพิ่งมารู้จักกับภาษา Python ในคลิปนี้เลยก็คิดซะว่ามันคือมันเป็นเครื่องมือสำหรับการลง library หรือว่าแพ็กเกจต่างๆ ให้กับ Python เพิ่มเติมนะครับ ซึ่ง คำว่า library เนี่ยมันก็คือคลังหรือว่าเป็น เป็นห้องสมุดเรียกแต่ว่าเรียกเป็นภาษาไทยก็เหมาะสุดก็เป็นคลังนะครับ ที่เอาไว้ เก็บชุดคำสั่งต่างๆ ที่เราสามารถเรียกเรียกมาใช้ได้ตามความต้องการของเรา ซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวก library จะมีแค่ ส่วนใหญ่นะครับ มันจะ library บางครั้งจะมีแค่เป็นไฟล์เดียว แล้วก็ในไฟล์นั้นก็จะมีชุดคำสั่งที่ ถูกเขียนไว้อยู่ที่รอให้เรามาดึงมาใช้นะครับ แต่ว่าคำว่าแพ็กเกจเนี่ยหมายความว่า คำว่าแพ็กเกจเนี่ยจะสามารถบรรจุได้มากกว่าหนึ่ง library นะครับ ก็แต่ว่า มันก็มีบางแพ็กเกจที่หนึ่งแพ็กเกจเท่ากับหนึ่ง library ก็ก็มีเหมือนกันนะครับ ซึ่ง บางคนก็จะเรียกกันสามารถเรียก library ว่าแพ็กเกจแทนกันได้เลยนะครับ แต่ว่า ผมแนะนำว่าเออควรรู้ว่ามันต่างกันยังไงก่อนเออมันแตกต่างกันเล็กน้อย หรือว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ และ เอ่อที่ผมได้เลือกใช้เจ้าตัว Anaconda เนี่ย หรือในที่เดี๋ยวผมขอเรียกสั้นๆว่า Conda แล้วกันนะครับไอเพราะว่าไอเจ้าตัว Conda เนี่ยมันสามารถ เอ่อทำงานได้เหมือน pip หรือทำงานได้เหมือน pip เพราะว่า ก็ก็คือมันสามารถลงแพ็กเกจให้เราได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเมื่อเรา install Conda เนี่ย Conda เนี่ยมันจะมีแพ็กเกจที่เกี่ยวกับพวก Data Science แล้วก็เกี่ยวกับพวก Machine Learning อะไรพวกนี้ลงมาให้เราแบบสำเร็จรูปเลยนะครับ ซึ่งแพ็กเกจพวกนี้เนี่ยก็ผมคิดว่ามัน จริงๆ ความจริงคือมันมันก็มันมันจะมีประโยชน์กับกับพวกเรามากในอนาคตนะครับ เพราะว่า ผมผมเลยเลือกใช้เลือกเลือกไอตัว Conda เนี่ยมาใช้เพื่อให้ทุกคนได้ทำความเคยชินความคุ้น คุ้นชินกับกับมันก่อนนะครับ ก็ ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะมา บอกวิธีการลงเจ้าตัว Conda เลยนะครับ โอเคนะครับผมขั้นตอนแรกในการลง Conda นะครับ ก็คือ หนึ่ง คือเลยเรามาที่ลิงก์นี้นะครับ anaconda dot com เดี๋ยวผมจะ เพจลิงก์มาให้ใน description นะครับ ก็พอพอเข้ามาในลิงก์นี้เราก็กด ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เป็นของ Windows นะครับ แล้วก็ start download ปุ๊บ ทีนี้เอ่อถ้าคนที่ไม่มี IDE หรือว่าเจ้าตัว Internet Download Manager เนี่ยมันรู้สึกว่ามันก็จะน่าน่าจะขึ้นดาวน์โหลดประมาณเป็นแท็บด้านล่างตรงนี้ของ Chrome นะครับ ก็เดี๋ยวเรารอดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะกลับมา โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ลงเจ้าตัว Anaconda เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมเปิดเปิดที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ติ๊กที่ไฟล์นี้นะครับ ที่โหลดมานี่แหละปุ๊บ แล้วทีนี้มันจะขึ้น installer มาแล้วก็กด next ไปเรื่อยๆเลยนะครับ next agree อันนี้ผมแนะนำว่าให้กดเป็นของ all user นะครับ เพราะว่ามันจะได้สะดวกต่อการ navigate ไฟล์พวกนี้นะครับแล้วเราก็กด next นะครับ มันจะขึ้นเตือนแบบนี้เราก็กด yes ไปนะครับ แล้วมันจะขึ้นว่าเอ่อจะลง จะลง Anaconda ที่ไหนนะครับ เราก็กด next ไปเลย ตรงนี้ Anaconda อันนี้ติ๊กไปเลยนะครับ ปุ๊บปุ๊บ ติ๊กไปเลยก็ได้แล้วก็ install นะครับแล้วเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งตอน install นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กด next ไปนะครับ next แล้วก็นี่ไม่ต้องติ๊กไปก็ได้ ไม่ต้องติ๊กหรอกครับ แล้วก็กด finish โอเค เท่านี้เราก็ ลงตัวตัว เจ้าตัว Anaconda เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีเช็คว่าเราลงทุกอย่างถูกต้องแล้วนะครับ เราก็ไปที่ command prompt นะครับ หรือว่าถ้าใครที่ยังไม่มีติดอยู่ในเอ่อเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ในในใน taskbar ตรงนี้นะครับ เราก็กด start นะครับ แล้วก็พิมพ์ cmd นะครับแล้วมันจะขึ้นตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน ทีนี้ ก็ลองพิมพ์ว่า Python ดูนะครับนี่เป็นภาษาไทย Python นะครับ ทีนี้ถ้า มันขึ้นว่าเป็นมันขึ้นบรรทัดนี้นะครับอุ้ยขอโทษครับ มันขึ้นบรรทัดนี้ นะครับ ก็แปลว่าถูกต้องแล้วทุกอย่างเรียบเรียบร้อยแล้วนะครับ ของผมมันจะเตือนอย่างนี้ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันกับปัญหานี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ ไม่ได้ลงไปเขียนโค้ดจริงๆ แต่ว่า เอ่อถ้าตอนสร้างพวก environment มาแล้วจะไม่จะไม่มีตัวนี้ละโอเค แต่ว่าถ้าขึ้นแบบนี้นะครับแปลว่าเราได้ใช้เจ้าตัว Anaconda แล้วนะครับ ก็กด Ctrl Z ก่อน ทีนี้นะครับ Conda ตามที่ผมเคยบอกไว้ว่าผมจะให้ดูว่ามันมี library ตัวอะไรบ้างนะครับ ก็ผมจะพิมพ์ conda list นะครับให้มีแพ็กเกจตัวอะไรบ้างนะครับ ก็ เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นแพ็กเกจมาให้เต็มเลยนะครับ แพ็กเกจพวกนี้ก็เป็นแพ็กเกจที่ เอ่อเป็นแพ็กเกจทั่วไปของ Python แล้วก็อาจจะเป็นแพ็กเกจที่เป็นเกี่ยวกับพวกเอ่อ data science อะไรพวกนี้ติดมาด้วยนะครับ ก็รวมๆแล้วจะประมาณ สองร้อย แพ็กเกจนะครับ แต่ว่า ในการสอนครั้งเนี้ยเรายังไม่ไม่ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับ เราจะใช้แค่ Python Standard Library เฉยๆ เราไม่ได้ใช้แพ็กเกจพวกนี้นะครับ แต่ว่าลงไว้ก่อนได้ชินกับตัว Conda ไว้นะครับ ทีนี้ก็เราก็มาลงตัว เราก็จะมาสร้างตัว environment จำลองนะครับ หรือว่า virtual environment นะครับ เพื่อที่จะทำให้เราเขียนโค้ด เพื่อเพื่อที่ให้เราเขียนโค้ดในนั้นนะครับ ทีนี้วิธีสร้างเจ้าตัว virtual environment นะครับ เราก็จะพิมพ์ว่า conda create นะครับลบ n แล้วก็ตามด้วยชื่อชื่อของ virtual environment ของเรานะครับ ก็คือสมมุติในที่นี้ผมตั้งเป็น pyyt นะครับ ก็อันนี้ข้อดีของ Conda คือมันสาเราเวลาเราสร้าง environment พวกนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้ Python เวอร์ชันอะไรนะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจคำว่า virtual environment นั่นก็คือมันก็มันเหมือนมันอารมณ์เป็นว่ามันสร้างสภาพแวดล้อมจำลองมาเพื่อเขียนมาในการเขียนโค้ดเราโปรเจกต์นั้นๆ โดยเฉพาะก็คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นในในสภาพแวดล้อมนั้นจะจะไม่ส่งผลกับคอมคอมพิวเตอร์เราเอ่อทุกอย่างที่มันอยู่ใน path คอมพิวเตอร์เราโดยตรงนะครับ มันก็จะอยู่เป็นโลกของแยกของมันนะครับคำว่า virtual environment เนี่ยเดี๋ยวในท้ายๆของตอนท้ายๆของซีรีส์นี้ผมจะมาขยายความมันอีกทีนะครับ แต่ว่าในที่นี้ก็รู้ไว้ก่อนว่ามันทำให้โค้ดเราเวลาเราทำโปรเจกต์ทำงานหลายโปรเจกต์เนี่ย structure มันจะดูของโปรเจกต์เราจะดูเอ่อเรียบร้อย library หรือแพ็กเกจจะไม่ชนกันแต่ละโปรเจกต์เพราะว่า environment มันแยกกันนะครับ ก็ประมาณนั้น ทีนี้เอ่อเราก็ conda create นะครับ แล้วก็ py pyyt ก็คือชื่อ แล้วก็ Python นะครับเวอร์ชันในที่นี้ผมอาจจะใช้เป็นเวอร์ชันสามจุดเก้า นะครับ ลองดู ทีนี้ผมก็กด enter นะครับปุ๊บ มันก็จะขึ้นว่า collecting package แล้วมันก็จะถามว่า เออจะให้ลงไหมแล้วเราก็ลองกด yes ดูนะครับปุ๊บ กด y ครับ enter ทีนี้มันก็จะโหลดให้นะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับปุ๊บ โอเค ทีนี้เอ่อมันโหลดเสร็จแล้วนะครับ เรา มันก็จะมีพิมพ์มาบอกให้ สอง อย่างว่า to activate this environment ก็คือการที่เราจะเปิดใช้งานเจ้าตัวสภาพแวดล้อมหรือว่า environment นี้นะครับ เราก็แค่พิมพ์ conda activate นะครับ pyyt ทีนี้นะครับพอเรา activate ไปแล้วเนี่ย การที่เราจะรู้ได้ไงว่าเราอยู่ใน environment ไหนนะครับ เราอยู่ใน virtual environment ไหนนะครับ เราก็แค่ดูด้านหน้าด้านหน้าชื่อตรงนี้นะครับว่าถ้ามันเขียนว่าวงเล็บ pyyt เนี่ย แปลว่าอ่ะเราอยู่ใน virtual environment ของ pyyt นะครับ ทีนี้ถ้าผมลอง conda list ไปดูนะครับใน environment นี้ สังเกตว่ามันจะมีแค่นี้นะครับ จะเพราะว่าเราเลือกที่จะลงแค่เจ้าตัว Python standard Python เฉยๆ เราไม่ได้ต้องการลงแพ็กเกจอะไรที่เยอะแยะเหมือนตรงนี้นะครับ ทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วแพ็กเกจนี้แพ็กเกจพวกนี้มันอยู่ใน environment อะไรใช่ไหมครับ วิธีที่เราจะเช็คว่าในเครื่องเรามี environment อะไรบ้างนะครับ เราก็พิมพ์ว่า conda env list นะครับ ทีนี้มันก็จะบอกนะครับว่า อ่าเราเครื่องเรามี environment อะไรบ้างไอ้ไอ้เครื่องหมายดอกจันเนี่ยครับแปลว่าเราอยู่ใน environment ไหน เราอยู่ในสภาพแวดล้อมไหน เราเรากำลังใช้อะไรอยู่ base เนี่ยคือ default นะครับ คือมันทำมาอยู่แล้ว มีมี default ไว้อยู่แล้วนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะมา แล้วมันก็จะบอก path ของ environment เรานะครับ ว่า path มันอยู่ไหน user P C conda environment pyyt นะครับ ก็เดี๋ยวเราจำ path นี้ไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาโหลดเจ้าตัว PyCharm กันนะครับผม โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาโหลด PyCharm กันต่อนะครับ หรือว่าเจ้าตัว PyCharm เนี่ยก็จะเป็นเอาตัว I D E นะครับ ไว้สำหรับเขียนโปรแกรมภาษา Python โดยเฉพาะเลยครับ เหตุผลที่ผมเลือกใช้เจ้าตัวนี้มากกว่า วี เอส Code หรือว่า Visual Studio Code นะครับ ก็ก็คือหนึ่งเลยก็มันทำมาเพื่อ Python โดยเฉพาะเราไม่จำเป็นต้องลง extension อะไรยุ่งยากนะครับ แล้วก็ สอง เลยก็เหมาะสำหรับมือใหม่ในการเขียน Python นะครับ ก็ไม่ให้เสียเวลาก็เดี๋ยวเรามาดาวน์โหลดกันเลยนะครับ แล้วก็มาที่เว็บนี้นะครับ jetbrains dot com slash pycharm นะครับ กดดาวน์โหลดปุ๊บ กด community นะครับ ตรงนี้แล้วมันก็จะขึ้นให้ดาวน์โหลดนะครับ ในที่นี้ผมดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็มาเปิดที่ PyCharm Community ตรงนี้นะครับ กด enter ไม่ใช่ enter double click นะครับ มันก็จะขึ้นให้ก็กด yes นะครับ ทีนี้เราก็กด next นะครับ ก็ next ไปเลย ทีนี้ตรงนี้ผมติ๊กแค่ทำ desktop shortcut พอนะครับ แล้วก็กด install นี่ก็ทีนี้เราก็ต้องรอมันลงสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วมันก็จะมีtick box ให้เราติ๊กนะครับ ว่าจะเปิด Python เอ้ย จะเปิดตัว PyCharm เลยไหมเราก็ติ๊กไปนะครับเรากด finish ทีนี้นะครับก็เอ่ออันนี้ผมกด do not import PyCharm ก็จะเปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็เอ่อถ้าใครมีหน้าต่างให้กดยืนยันอะไรก็กด continue กดติ๊ก agree แล้ว continue ไปเลยนะครับ พอลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับว่า welcome to PyCharm ทีนี้เราก็จะเริ่มสร้างโปรเจกต์ใหม่กันเลยนะครับ เราก็กดที่ new project นะครับ แล้วก็นี่มันก็จะบอกว่าเออโปรเจกต์เราจะเซฟที่ไหนนะ แล้วก็ส่วนสำคัญที่เราจะมาเซตกันก็คือตรงนี้นะครับ Python Interpreter ไอไอคำว่า Python Interpreter เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้อีกทีในคลิปต่อไปนะครับ แต่ว่าในเพราะในคลิปนี้เดี๋ยวมันจะเวลามันจะยืดเยื้อไปนะครับ เอาง่ายๆมันก็อารมณ์มันคืออารมณ์แบบ compiler แหละครับ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ละเอียดอีกทีในคลิปหน้านะครับ ทีนี้เอ่อมันก็จะบอกว่าอันนี้เราก็สามารถเลือกสร้างโปรเจกต์ได้ สอง แบบนะครับนะครับนะครับเฉยเลยนะครับ ก็คือการสร้างโปรเจกต์แล้วสร้าง environment ที่เป็น virtual environment ใหม่ หรือว่าเราจะเอา virtual environment ที่มีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเราได้สร้าง เราได้สร้างเจ้าตัว virtual virtual environment มาแล้วนะครับ ที่ชื่อว่า pyyt แล้วมันอยู่ที่ตรงนี้ C user P C conda env แล้วก็ pyyt นะครับ แล้วก็ มาติ๊กตรงนี้นะครับ previously configure interpreter ก็คือเอ่อแปลว่าเอ่อ environment ที่เรามีมาอยู่แล้ว หรือว่า interpreter ที่เรามีมาอยู่แล้วนะครับ เราก็กดติ๊กตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกตรงนี้นะครับ กด browse นะครับ แล้วก็ environment เราก็เป็น environment ที่เป็นของ Conda นะครับ เราก็เลือกตรง Conda แล้วก็ทีนี้ตัว interpreter เนี่ย ตัวเนี้ยเราไม่ต้องไปแก้อะไรมันนะครับ ไอตัว Conda executable เนี่ย แต่ว่าตัวเนี้ยเราต้องไปเปลี่ยนมันนะครับ เราก็จะกดตรงนี้นะครับ drive C ตามตาม path ที่มันบอกมาเลยนะครับ user P C conda env pyyt นะครับ เราก็จะไปที่ drive C user user P C แล้วก็จุด conda นะครับ แล้วก็ env pyyt นะครับ นี้พอเรากดไปที่ pyyt แล้ว เราก็จะหรือว่ากดไปที่ environment ของเราแล้ว เราก็จะหาเจ้าตัวไฟล์ที่ชื่อว่า python dot exe นะครับ เราก็กดโอเคปุ๊บ อ่า ทีนี้เราก็กดโอเคนะครับ ก็เห็นสังเกตว่ามันตัว interpreter มันจะเปลี่ยนชื่อเป็น Python สามจุดเก้า แล้ววงเล็บ pyyt แสดงว่าโอเค เรามาถูกทางแล้วนะครับ ทีนี้เราก็กด create project เราได้เลย โอเคนะครับ ก็มันก็จะขึ้นติ๊บอะไรมาพวกนี้ให้นะครับ ผมขออนุญาตกด close ไปก่อนนะครับ ปิดตรงนี้ไป ทีนี้ อันนี้เป็น main dot py ที่มันทำมาให้เล่นๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองผมผมขอลบก่อนแล้วลองเขียนโปรแกรมง่ายๆดูนะครับ print แล้วก็ hello world นะครับ อ่า ทีนี้วิธีใครใครจะลองเล่นอะไรก่อนในตัวนี้ก่อนคลิปต่อไปก็ได้นะครับ เพราะว่าเวลาเราพอเราเขียนโปรแกรมเนี่ย print hello world เนี่ยวิธีที่เราจะรันนะครับ เรารู้สึกกด save ก่อนมั้งเราก็กดเครื่องหมายเล่นตรงนี้นะครับ run main main run main อะไร run main นะครับ กดตรงนี้ปุ๊บ ทีนี้สังเกตว่ามันก็จะขึ้น terminal ให้เราด้านล่างนะครับ แล้วมันก็จะพิมพ์เป็นอย่างนี้ hello world เรียบร้อย ในในเจ้าตัวเอ่อ PyCharm เนี่ยก็ยังจะมีมันก็จะมี terminal ให้เป็นของมันเองนะครับ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องไปเปิด command prompt ละ เพราะว่ายังไงมันมี terminal ที่อยู่ใน environment เจ้าตัว pyyt แล้ว เพราะฉะนั้นก็ command prompt เนี่ยก็ไม่จำเป็นแล้วนะครับ แทบจะเอ่ออาจจะจำเป็นในช่วงเอ่อการสร้าง environment ใหม่ๆ แต่ว่าการพอเราได้ได้ environment มาแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องไปใช้ของ command prompt นะครับ เราก็ใช้ built in ของมันได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ เราก็จะมาสอนในเรื่องต่อไปก็คือเรื่องเอ่อเกี่ยวกับจริงๆหัวข้อมันคือตัวแปร แต่ว่าเดี๋ยวผมจะใส่พวกเรื่องฟังก์ชันพื้นฐานแบบ print อะไรพวกนี้ให้ด้วยนะครับ เราอธิบายเพิ่มเติมว่าเออ print มันทำอะไรได้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เอ่อผมก็มาสอนแค่นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ